วันนี้ก็จะมาพูดถึง Scenario 6 ในเรื่อง Pragmatic Approach in GI Surgery นะครับ โดยหัวข้อนี้รับผิดชอบโดย Extern วารสวิไลนาม และ Extern แฟนโลกิสนาพงศ์ฟินยานีครับ ในส่วนของตัว Scenario ขออนุญาตข้ามนะครับ เนื่องจากเพื่อนๆมีเอกสารประกอบการศึกษาอยู่แล้วครับ ก็ไปกันที่ข้อแรกครับหลักฐานสนับสนุนสิ่งที่กล่าวอ้างไปในโจทย์นะครับ ก็คือตัวแรกที่ยกมาเนี่ยจะเป็น paper เรื่อง Evidence Based Clinical Practice Guideline for Functional Dyspepsia 2021 ครับ ซึ่งเกิดจากการรวบรวม paper ต่างๆนะครับใน Japanese Society of Gastroenterology ครับ ซึ่งข้อสรุปที่ได้ออกมาเนี่ยครับก็สรุปออกมาได้ว่า first line treatment เนี่ยครับประกอบไปด้วยตัว gastric acid secretion inhibitor ครับ ก็คือพวก proton pump inhibitor ต่างๆครับ ตัวยาที่เป็น acetylcholinesterase inhibitor ครับ ซึ่งมีตัวอย่างยาอย่างดังต่อไปนี้ครับ ซึ่งตัว acotiamide ครับก็ถูกยกขึ้นมาอยู่ในโจทย์นะครับ แล้วก็มี Japanese Herbal Medicine ครับ ส่วน second line ของการ treatment เนี่ยจะมีกลุ่ม anxiolytic antidepressant ครับ แล้วก็ prokinetic ที่นอกเหนือจาก acotiamide ครับ ซึ่งจะเป็นกลุ่มของ dopamine receptor antagonist แล้วก็กลุ่ม serotonin receptor agonist ครับไปกันที่ตัวยาตัวแรกนะครับ ก็คือเป็นการใช้ systematic review นะครับ มาดูเรื่องของการใช้ prokinetic ในการรักษา functional dyspepsia ครับ ก็งานวิจัยนี้นะครับทำขึ้นโดยการรวบรวมข้อมูลของ paper ระหว่างเดือนกรกฎาคมปี 2015 ถึงเดือนมีนาคมปี 2023 ครับ ซึ่งจะคัดเลือกมาเฉพาะ paper ที่ใช้ randomized control trial นะครับ โดยสรุปรวมแล้วนะครับ ก็คือมี paper มาทั้งหมด 28 paper ครับที่ถูกนำมาวิจัยครับ แล้วก็พบว่าตัว metoclopramide นะครับมี efficacy rate ที่สูงที่สุดครับ โดยสูงกว่า mosapride เนี่ยอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับodds ratio อยู่ที่ 3.53 แล้วก็ 95% confidence interval ไม่คร่อม 1 ครับsignificant เมื่อเทียบกับ domperidone เช่นกันครับ แล้วก็ตัว itopride เช่นกันครับ โดยตัวยาอื่นๆที่น่าสนใจครับ ก็จะมี cinitapride ครับที่มี efficacy rate เนี่ยที่สูงกว่า mosapride ครับอย่างมีนัยสำคัญ แล้วก็เทียบกับ placebo ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ paper นี้ไม่ได้แบบทำการเทียบเรื่อง risk ของ drug related adverse event ระหว่างตัว prokinetic ต่างๆ ครับ paper ที่ 2 ที่ยกมานะครับ ก็คือเป็นเรื่องของ acotiamide and functional dyspepsia ครับ ก็ทำเป็นรูปแบบของ systematic review แล้วก็ meta analysis เช่นกันครับ โดยใน paper นี้เนี่ยครับสรุปได้ว่าตัวอาการของผู้ที่มีอาการของ functional dyspepsia เนี่ยครับหลังจากได้รับการรักษาด้วยตัว acotiamide ครับมีอาการที่ดีขึ้น เมื่อเทียบกับกลุ่มยาที่เป็น placebo ครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยไออาการที่ดีขึ้นนะครับไม่ได้มีนัยสำคัญทางสถิติครับ เนื่องจาก odds ratio เนี่ยอยู่ที่ 1.48 แต่ 95% confidence interval เนี่ย มันค่อม 1 นะครับ แล้วก็ นอกจากนี้ครับก็ยังมีแบบ ผลข้างเคียงครับ ซึ่งถึงแม้จะไม่ได้แบบมีนัยสำคัญทางสถิติครับ ก็เป็นเรื่องที่ควรเก็บไว้พิจารณาครับ โดยตัวแรกครับจะเป็นเรื่องของการเพิ่มขึ้นของเซรั่มโปรแลคตินครับมีการเพิ่มขึ้นของค่าตับก็คือเป็นตัว ALT ครับ แล้วก็มีการเพิ่มขึ้นของตัวเซรั่มบิลิรูบินครับ paper อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นในแง่ของการใช้ cyproheptadine ครับ ซึ่ง อันนี้ครับไม่สามารถหาข้อมูลเรื่องการ ดู efficacy หรือว่า safety ในผู้ใหญ่ได้ครับ จึงขอยกตัวอย่างมาเป็นการศึกษาในเด็กครับ ซึ่ง paper นี้ครับทำในกลุ่มประชากรอายุที่ 1-18 ปีนะครับ ไปดูกันที่เรื่องผล success rate ของการใช้ยาตัวนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งเนี่ยคือสามารถลดเรื่องของ อาการ ปวดท้องได้ 72%ครับรักษาเรื่อง ไอบีเอส ได้ 100%ครับ แล้วก็ รักษาเรื่อง cyclic vomiting syndrome ได้ 75%และนอกจากนั้นนะครับยังมี adverse effect ที่ต่ำครับ ก็คือ มีแค่เรื่องของ sleepiness ซึ่งพบได้ 13%ครับ แล้วก็มี weight gain ครับ พบได้ 10%ครับในส่วนของยากลุ่มที่ 3 นะครับ ก็คือเรื่องของตัว tricyclic antidepressant เนี่ยจะไปพบข้อมูลอยู่ใน paper นี้ครับ โดยใน paper นี้นะครับรวบรวม randomized control trial มาทั้งหมด 71 paper ครับ ซึ่ง paper ส่วนมากที่ใช้ TCA เนี่ยครับทำการวิเคราะห์ใน ผู้ป่วยที่มีอาการ refractory ต่อการรักษาจากยาอื่นๆนะครับ ซึ่งใน paper นี้จะเปรียบเทียบเป็นกลุ่มยาก็คือ tricyclic antidepressant แล้วก็กลุ่มของ sulpiride กับ levosulpiride ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่ม antipsychotic drug นะครับ ซึ่ง ถ้าเมื่อ exclude พวก high risk bias trial ไปนะครับ จะพบว่า TCA เนี่ยครับมี risk reduction ที่ดีกว่าในกลุ่มของ antipsychotic ครับ อย่างไรก็ตามเมื่อดูเรื่องของ side effect นะครับ จะพบว่า TCA เนี่ยมีการเกิด side effect มากกว่า placebo นะครับ ต่อมาก็จะพูดถึง diagnostic criteria ของ irritable bowel syndrome นะครับ ก็คือ มีดังต่อไปนี้ครับ มีอาการปวดท้องเนี่ยอย่างน้อย 1 วันต่อสัปดาห์ในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาครับ ซึ่งอาการปวดท้องนั้นจะต้องสัมพันธ์กับ 2 ใน 3 ข้อนะครับ เป็นอย่างน้อยก็คือ 1 สัมพันธ์กับ การขับถ่ายครับ 2 สัมพันธ์กับ bowel habit ที่เปลี่ยนไปครับ ก็คือจำนวนครั้งในการขับถ่ายครับ แล้วก็ 3 การเปลี่ยนไปของลักษณะของอุจจาระครับ ซึ่ง จะต้องมีอาการดังกล่าวเนี่ยอย่างน้อยครบ 3 เดือนครับ แล้วก็ มี onset มาเนี่ยไม่มี onset มาอย่างน้อย 6 เดือนครับ ซึ่ง subtype ของ IBS นะครับสามารถแบ่งออกได้อีกเป็น 4 ประเภทครับ ก็คือ IBS-C IBS-M IBS-D แล้วก็ IBS-U ครับ ซึ่งจะต้องใช้ไอตัว Bristol Stool Chart อันนี้นะครับ เพื่อนำมาใช้ในการวิเคราะห์ว่าผู้ป่วยเป็น subtype ไหนครับ โดย IBS subtype เนี่ยครับจะพิจารณาเฉพาะในวันที่มีอาการของ 2 ใน 3 ข้อที่กล่าวไปเมื่อข้างต้นครับ ก็คือมีอาการปวดท้องที่สัมพันธ์กับการขับถ่าย มีอาการปวดท้องที่สัมพันธ์กับการเปลี่ยนไปของจำนวนการเข้าห้องน้ำครับ แล้วก็อาการปวดท้องที่สัมพันธ์กับลักษณะของ stool ที่เปลี่ยนไปครับ ซึ่งประเภทแรกก็คือ IBS-C ครับ constipation ครับ ก็คือมีลักษณะของ stool 1 หรือ 2 เนี่ยมากกว่า 25%นะครับ IBS-D เนี่ยก็จะมี stool 6 7เนี่ยมากกว่า 25%ครับ ส่วน IBS-M เนี่ยจะต้องมี 1 2 แล้วก็ 6 7 มากกว่า 25%ทั้งคู่ครับ ส่วน IBS-U เนี่ยก็คือเข้า criteria diag ครับ แต่ว่าไม่สามารถ classify change of stool เข้ามาเป็นใน 3 type ข้างต้นได้ครับ ต่อมาก็คือเป็นเรื่องของ dyspepsia ครับ ก็คือ criteria diag นะครับ ก็จะต้องมี 1 ใน 4 ข้อ อิ่มแน่นหลังจากมื้ออาหารครับ ซึ่งทำให้เกิดความไม่สุขสบายครับ แล้วก็มีอาการอิ่มไวครับ มีอาการปวดจุกบริเวณลิ้นปี่ครับ แล้วก็มีอาการเหมือนแสบร้อนบริเวณลิ้นปี่ครับ ซึ่ง นอกจาก 1 ใน 4 ข้อดังกล่าวแล้วครับ จะต้อง ไม่พบว่ามีหลักฐานของ structural disease ครับ แล้วก็อาการเนี่ยจะต้องเป็นมาอย่างน้อย 3 เดือนครับ แล้วก็มี onset มาอย่างน้อย 6 เดือนครับ ตัวกลุ่มของ dyspepsia ครับสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 subtype ครับ ก็คือ subtype แรกเนี่ยเป็น postprandial distress syndrome นะครับ ก็จะต้องมีอาการของข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยอย่างน้อย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ครับ ก็ข้อแรกครับก็จะเป็น อาการ postprandial fullness ครับที่ไม่สุขสบายครับ แล้วก็มีอาการ early satiation ครับ ก็คืออิ่มไวครับในการกินอาหารครับ แล้วก็ จะต้องมี ไม่พบว่ามี อาการหรือว่าโรคอื่น ๆ ที่สามารถอธิบายได้ครับกลุ่มที่ 2 เป็นในกลุ่มของ epigastric pain syndrome ครับ ก็คือจะมีอาการเด่นที่อาการปวดจุกบริเวณลิ้นปี่ครับ แล้วก็อาการ epigastric burning ครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ก็คือต้องไม่มีหลักฐานว่าพบเป็นโรคทาง organic ทาง systemic หรือ metabolic disease ครับ ที่ สามารถอธิบายอาการที่เกิดขึ้นได้ครับ แล้วก็อาการจะต้องมีมาอย่างน้อย 3 เดือน แล้วก็ onset อย่างน้อย 6 เดือนเช่นกันครับ ข้อสุดท้ายก็คือเรื่องความแตกต่างของ Rome 3 กับ Rome 4 นะครับ ก็คือจะมีอยู่ 2 ข้อหลักๆครับ ก็ในข้อแรกครับ ก็เรื่องการ diag IBS ครับ ก็จะ remove คำว่า discomfort ออกไปครับทำให้ สามารถ diag IBS ได้ง่ายขึ้นครับ แล้วก็กลุ่มที่มีอาการ discomfort เนี่ยก็จะไปอยู่ใน irritable diarrhea แทนครับ แล้วก็ข้อที่ 2 ครับ ก็คือในการ classify subtype ครับ ก็คือเปลี่ยนจากการใช้ total number of stool ครับ เป็น total number of stool in symptomatic day ครับ เพราะว่าการใช้ total number of stool ทั้งหมดเนี่ยทำให้ผู้ป่วยส่วนใหญ่ไปตกอยู่ในกลุ่มของ IBS unclassified ครับ
ครับก็มาต่อที่คำถามถัดมากันนะครับ ก็คำถามถัดมาเนี่ยเป็นเรื่องของโควิด -19 แล้วก็ functional dyspepsia ครับ แล้วก็เป็นโควิด -19 vaccine กับ functional dyspepsia เหมือนกันเนาะก็ paper แรกที่เอามาเนี่ยครับเป็นเรื่องของ meta analysis ครับเรื่องเกี่ยวกับว่า post covid 19 functional dyspepsia แล้วก็สัมพันธ์กับตัวเรื่องของ IBS ยังไงครับ ตีพิมพ์เมื่อปี 2023 นะครับ ก็อันนี้เนี่ยเป็น meta analysis ก็คือเขา include paper มา 10 paper ครับ ซึ่งจาก 10 paper เนี่ยมี 4 เรื่องที่บอกว่าคน 72 คนจาก 1,199 คนเนี่ยเป็นมีอาการของ post covid 19 functional dyspepsia ครับ แล้วก็มีอีก 10 paper ครับ ซึ่ง 10 paper เนี้ยบอกว่า จากคนทั้งหมด 2,763 คนเนี่ยมีคน 195 คนที่ มีเรื่องของ IBS หลังจากติดโควิดครับ ซึ่งอันนี้ confidential interval มันอยู่ที่ 8%ถึง 16%ครับ มันไม่ครบ1ก็เลยสรุปได้ว่าตัว COVID-19 infection เนี่ยสัมพันธ์กับเรื่อง IBS อย่าง significant ครับ ส่วน functional dyspepsia เนี่ยก็ยังไม่ได้มีข้อมูลที่เกี่ยวข้องอย่างชัดเจนครับ มาต่อในส่วนของ COVID-19 vaccine ครับ แล้วก็ functional dyspepsia ซึ่งอันนี้เนี่ย paper ที่เอามาเป็นเรื่องของ digestive symptom หลังจากการฉีด COVID-19 วัคซีนครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมี drawback นิดนึงคือเป็น retrospective ครับ แล้วก็ทำใน single center N ค่อนข้างจะน้อยครับ อยู่ที่ประมาณ 40 คนเท่านั้นเอง ซึ่งความน่าเชื่อถืออาจจะน้อยแต่ว่าอันนี้เป็น paper เดียวที่มีเกี่ยวกับเรื่องของ COVID-19 วัคซีนครับ อีก drawback หนึ่งที่อยากจะพูดถึงไว้ก่อนก็คือ วัคซีนที่เขาใช้เนี่ยส่วนมากจะเป็นของ AstraZeneca ครับ ซึ่ง ในท้องตลาดเนี่ยช่วงนั้นก็จะมี Johnson Johnson แล้วก็ตัว Pfizer ด้วย ซึ่ง ใน paper เนี้ยส่วนมากจะเป็น AstraZeneca ครับ มากกว่าประมาณ 70%เลยครับ ครับก็อันนี้เป็น inclusion exclusion criteria ครับ exclusion criteria เนี่ยที่จะพูดถึงก็คือ เคยฉีดยาชนิดอื่นมาก่อน หรือว่าเคยฉีดวัคซีนโควิดมาก่อนครับ อีกอันหนึ่งก็คือการติดโควิด หรือว่า เคยติดโควิดมาก่อนครับ แล้วก็หลังจาก exclude ไปเนี่ยเหลือ N ประมาณ 46 คนครับ แล้วก็เอามาแบ่งเป็น 3 กลุ่มเป็น mild moderate แล้วก็ severe ครับ ซึ่งจะแบ่งตามค่า lab แล้วก็อาการครับ ในส่วนของ mild เนี่ยก็คืออาการตัว clinical เนี่ยดีครับ แล้วก็ค่า lab ตัว CRP ไม่ขึ้นครับ ในส่วนของ moderate เนี่ยครับก็ จะเป็นอาการ clinical เนี่ยดี แต่ว่ามี CRP elevate ครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ อาจจะต้อง need treatment อะไรอย่างนี้ด้วยครับ ในส่วนของ severe เนี่ยคือ มี clinical ที่ไม่ดีครับ แล้วก็มีค่า lab เป็น CRP ขึ้น หรือว่าอาจจะมี lab abnormal ตัวอื่นๆ ร่วมครับ แล้วก็ need hospitalization ครับ อันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าอาการที่เกิดขึ้นหลังจากการฉีดวัคซีนที่เจอเยอะที่สุดเนี่ยคือ abdominal pain ครับ ก็คือเจอที่ 28 คนครับ แล้วก็รองลงมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของตัวท้องเสียครับ ก็คือ 25 คน แล้วก็ nausea ครับ 11 คน ส่วน dyspepsia ที่เราสนใจเนี่ยจะเป็นอันดับ 4 ครับ ก็คือประมาณ 10 คนครับ นอกนั้นเนี่ยอาการอื่นๆที่เจอร่วมได้ก็เป็นอาการแบบที่ไม่เกี่ยวกับ GI symptom เนี่ย 32 คนครับ อาจจะมีไข้แล้วก็มีปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวอะไรอย่างนี้ได้ครับ ส่วน complication ที่เจอร่วมเยอะที่สุดเนี่ยคือ enterocolitis ครับ ซึ่งในนี้เนี่ยเจอทั้งหมด 35 คนจาก 46 คนเลยครับ แล้วก็มี moderate 5 คน แล้วก็มี severe 5 คนครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีกลุ่มที่มีอาการค่อนข้างรุนแรงเนี่ยถึง 10 คนเลยครับ โดยสรุปเนี่ยใน paper นี้เนี่ยครับก็บอกว่า side effect ของการใช้วัคซีนโควิด -19 เนี่ยครับค่อนข้างจะคล้ายกับการติดโควิดครับ แต่ว่าข้อดีของการฉีดวัคซีนเนี่ยครับก็คือการฉีดวัคซีนเนี่ยแล้วเกิด side effect จะทำให้เราสามารถ detect severe complication ได้เร็วกว่าครับ อันนี้มาต่อในเรื่องของคำถามข้อถัดมานะครับ ก็จะเป็นข้อที่ 5 ครับ อันนี้เป็นเรื่องของยา Meteospasmyl ครับ ก็มารู้จักกับยาตัวนี้ก่อนนะครับ ยาตัวนี้เนี่ยชื่อประกอบด้วยยา 2 ตัวครับ ก็คือ alverine ครับ 60 มิลลิกรัมกับ simethicone 300 มิลลิกรัมครับ ตัว alverine เนี่ยเป็น antispasmodic ครับ ซึ่งออกฤทธิ์ที่calcium channel ครับ ส่วน simethicone เนี่ยเป็นยาที่เราอาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้วก็คือ AirX ครับ เป็นยาขับลมครับ Paper ที่เอามานะครับ เป็นเรื่องของ efficacy ของตัว alverine citrate ครับ ซึ่งอันนี้ก็คือตัวยาที่เราสนใจเนอะผสมกับ simethicone เพื่อ treat abdominal pain แล้วก็ discomfort ครับ ในตัวเรื่องของโรค IBS ครับ อันนี้ตีพิมพ์เมื่อปี 2011 นะครับ ก็จากการศึกษาเนี่ย ศึกษาคนทั้งหมด 412 คนครับ ซึ่งในคนทั้งหมดนี้จะต้องเป็นโรม 3 ครับ แล้วก็เขาใช้ประเมิน VAS score ครับนี่ VAS score ก็คือเป็นความเจ็บปวดซึ่งแสดงออกทางใบหน้าอะไรเงี้ยครับเขาเอามาทำเป็นสเกลเป็น0ถึง100 mm ครับ ซึ่ง inclusion criteria เนี่ยบอกว่า VAS score ที่เขาสนใจเนี่ยจะต้องอยู่ในช่วง 60ถึง100 ครับ ก็คือใครที่มีอาการปวดน้อยกว่านี้เนี่ย ก็คือบอกว่าปวดไม่พอก็จะไม่เอามาอยู่ในการวิจัยนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ Exclusion criteria อื่นๆนะครับ ก็คือการที่คนไข้เนี่ยมี severe symptom ครับ ก็คือมีอาการคือ anemia rectal bleed แล้วก็ unexplained weight loss อะไรเงี้ยครับ ถ้าเป็น CA หรือว่ามีพวก biliary pancreatic disorder แบบติดเชื้ออะไรพวกนี้ก็จะไม่เอามาร่วมด้วยครับนอกจากนี้เนี่ยถ้าค่าแลบผิดปกติอย่างเช่น liver function test เนี่ยมากกว่า 3 เท่าของ upper normal limit ก็จะไม่เอามาร่วมครับ โอเค อื่นๆก็พวกเป็นใช้ยาในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาครับ ก็คือใช้ยากลุ่ม antispasmodic ต่างๆ ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาครับ โอเคซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะแบ่งคน ที่เข้าเกณฑ์ของเราเนี่ยเป็น 410ได้มา 412 คนเนี่ยก็แบ่งออกมาเป็น 2 กลุ่มครับเป็นกลุ่ม ที่ใช้ยาจริงๆ แล้วก็เป็นกลุ่มที่เป็น placebo ครับ ซึ่งอันนี้เป็น double blind ครับ ก็จะใช้เป็นบุคคลที่ 3 มาช่วย ในการ randomize เดี๋ยวจะพูดถึงอีกทีครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ treat จนครบ 4 สัปดาห์แล้วก็ติดตามต่อครับ อันนี้เป็นการ randomize ครับ ซึ่งการ randomize เนี่ยเขาจะใช้เป็นบุคคลที่ 3 มาช่วย random ใช้วิธี block of four ครับ แล้วก็ double blind technique ครับ ก็คือทั้งผู้ทำ clinician เนี่ย แล้วก็ตัวคนไข้เนี่ย ก็จะไม่รู้ทั้งคู่ครับว่าใครเป็นคนได้ยา คนไข้คนนั้นๆได้ยาอะไรไปอะไรเงี้ยครับ อันนี้เป็นผลนะครับ ก็คือตัวเรื่องของ ACS เนี่ย จะเห็นว่าตัว p value เนี่ยครับ ค่อนข้างจะชัดเจนครับ ก็คือน้อยกว่า 0.05 ครับ ว่าตัวยา Meteospasmyl เนี่ยสามารถช่วยเรื่องของอาการปวดท้องได้จริง ๆ ครับ ครับก็มาต่อกันที่ข้อสุดท้ายเนาะก็ข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของ role ของโปรไบโอติกครับที่มีผลต่อโรค IBS แล้วก็ dyspepsia ครับ ก็คืออันนี้เนี่ย paper ที่เอามาเนี่ยจะเป็นเรื่องของการที่เราเอาโปรไบโอติกเนี่ยมาใช้ร่วมกับยาต่างๆ ที่ใช้ในการรักษา IBS แล้วก็ dyspepsia อยู่แล้วว่าเออมันทำให้ผลดีขึ้นหรือแย่ลงไหมอะไรเงี้ยครับ ก็ในการทดลองนี้เนี่ยมีคนทั้งหมด 2,676 คนเข้าร่วมครับ ซึ่งเขาจะแบ่งคนออกเป็น 2 กลุ่มครับ กลุ่มแรกคือ 1,357 คนเนี่ยเป็น PDS ครับ ซึ่งกลุ่ม PDS เนี่ยคือกลุ่มที่มีอาการของ Early Satiety ครับ แล้วก็อีก 1,319 คนเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มที่มี epigastrium pain เป็นหลักครับ หรือว่าเป็น EPS ครับ ซึ่ง ยาที่เขาจะให้เนี่ยก็คือจะเป็นตัวของโปรไบโอติกอย่างเดียวโปรไบโอติกร่วมกับตัว PPI แล้วก็โปรไบโอติกร่วมกับ prokinetic ครับ แล้วก็โปรไบโอติกร่วมกับ antacid ครับ ซึ่งก็จะมีทั้งหมด 4 กลุ่มเนาะ แล้วก็ให้ทั้งหมด 30 วันครับ แล้วก็เขาจะติดตามผลเนี่ยที่ 15 วันหลังจาก ให้ยาครบ 30 วันครับ ก็คือ 45 วันหลังจากทำการทดลองเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องของผลครับ ซึ่งผลเนี่ยก็ ตารางแรกเนี่ยเป็นชาร์ตของ โปรไบโอติกอย่างเดียว อันนี้เป็นโปรไบโอติกกับ PPI ครับ แล้วก็เป็นโปรไบโอติกกับตัว prokinetic อันสุดท้ายจะเป็นโปรไบโอติกกับ กับ antacid ครับ ซึ่งจำนวนดาวเนี่ยก็หมายถึงความเรื่องของ p value ครับ ซึ่งถ้ามีตั้งแต่ 1 ดาวขึ้นไปเนี่ย ก็คือมีความ significant ครับ ก็คือเป็น p value น้อยกว่า 0.05 ครับ ซึ่งอันที่จะยกมาให้ดูหน้าถัดไปเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของโปรไบโอติกกับตัว PPI ครับ ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าตัวโปรไบโอติกกับ PPI เนี่ยมีความ significant เนาะ T 0เนี่ยก็คือตอนเริ่มทำการทดลองครับ ส่วน T1 เนี่ยคือช่วงเวลาหลังจากการทำการทดลองไปแล้ว 15 วัน หรือหมายถึงว่าให้ยาครบ 30 วันไปละ 15 วัน ก็คือโดยรวมเนี่ย T1 คือ 45 วันหลังจากเริ่มให้ยาครั้งแรกครับ เปอร์เซ็นต์ในที่ตรงเขียน prevalence เนี่ยคือเปอร์เซ็นต์ของคนที่หายจากโรคครับ ก็คืออย่างเช่น epigastrium pain เนี่ย ตอนแรกเนี่ยมีคนทั้งหมด 38 คนจาก 725 คนที่ไม่มีอาการของepigastrium pain ครับ แล้วก็มีในตอนวันที่ 45 เนี่ยครับ ก็คือมีคน 122 คนจาก 268 คนเนี่ย ก็คือไม่มีอาการของ epigastrium pain แล้ว ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือ significant คือมี p value น้อยกว่า 0.001 ครับ ก็คือโดยสรุปเนี่ยเขาบอกว่า role ของโปรไบโอติกเนี่ยครับในการ treat IBS และก็ dyspepsia เนี่ยคือตัวถ้าเราใช้ตัวโปรไบโอติกอย่างในการทดลองเนี้ยก็คือใช้โปรไบโอติกที่ทนต่อความเป็นกรดเนี่ยเข้าไปช่วยเสริมฤทธิ์กับตัวยาที่ให้อยู่เดิมเนี่ยอย่างเช่น PPI หรือว่า antacid เนี่ยครับก็จะทำให้ผลของมันเนี่ยดีมากขึ้นครับก็คือมีผล synergistic ครับส่วนอันนี้ก็เป็น reference ครับ